สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆเมนูไข่ผัดขึ้นช่ายครับ ก็มีไข่มีใบขึ้นผักขึ้นช่ายแล้วก็มี ต้นหอมมีพริก แดงจินดามีซีอิ๊วขาว มีน้ำปลา พริกแดงจินดาเราจะโขลกใส่หัวหอมนะครับสำหรับเด็กทานไม่ได้ก็ใส่พริกหน่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ
ฝนลินสั่งลาน้ำตาพี่หล่นต้นเดือน 12ข้าวสีนวล
จะไปกลัวอะไรล่ะครับมีไข่อยู่ในครัว <laughs> เรากินเพื่ออยู่นี่ครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าอยู่เพื่อกินทั้งสองอย่างนั่นแหละ
ทอง เลี้ยวมองเต็มท้อง
จะกินเพื่ออยู่
น้ำนิ่งทอดน้อง
หรือว่าอยู่เพื่อกินก็ได้เหมือนกันนั่นแหละเอ้าว่ากันไป <laughs> ตามภาษาเราเนี่ยครับมีอะไรก็กินกันไปครับ
ยืนมองเห็นหอย ปูปลาเจ้าไปใส่ น้อลาไม่เห็นมาจับปลาคอน้อ
ไข่ไปเลย
ง พี่มายืนรอ
หอมขึ้นมาเชียว
อยู่ที่ข้างคูคนา
กินตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นนะครับ ทอดร้อนๆหรือ
มองเห็นหอยปูปลาก่อนนี้เคยมา
จะไข่ดงไข่ดาว
จับกัน
หรือจะไข่เป็ดไข่ห่าน
แต่ว่าวันนี้
ไข่
คนดีไม่มาแจ่มจันทร์
ได้ที่หน่อยแล้วก็เอา
เทพี่แล้วสินั้น
ผัก ขึ้นชายหรือขึ้นช่ายโอ้ยอ่านยากจังเลยหรือว่าเราอ่านไม่ออกเอง <laughs> เราเรียกถูกเรียกผิดเนี่ย
แม่แจ่มจันทร์ลืมบ้าน ลืมคน หรือว่า อยู่กรุงที่เมืองคนกรี
ขึ้นชายขึ้นช่ายเอา ชอชิงงานมาช่ายขอให้ชายมีชายโอ้ยิ
แสงไฟละย บ
ไปกันใหญ่แล้ว
หน้ามืดจนมองไม่
รวนให้เข้ากันครับเพื่อนๆ
เห็น คนอยู่ห่างไกล
เท่านี้เราก็ได้เมนูอร่อยแล้วครับ
ส่งใจเป็นห่วงเนื้อเย็น
ลองไปทำกินดูนะครับเพื่อนๆครับ
อย่าทำตัวให้ เป็นเช่นดังวันทองสองใจ
เมนูง่ายๆบ้านๆเรานี่แหละครับ
พี่ยังคอยเจ้า
กินไป แล้วเวลาครับ
อยู่นะ
<laughs>
ถึงคน
แล้วเวลาไปอีกหนึ่งมื้อครับ
จากป่าบ้านนายังรอเริ่มต้น ทำผิดพลั้งไป
สำหรับใบ
ไม่ตั้งใจกับตัวกับตน
ขึ้นช่ายนี่ก็มีประโยชน์มากมายนะครับ
ที่นี้
สำหรับประโยชน์ของใบขึ้นช่ายครับ
อภัยหน้ามน เธอเป็นคน
ช่วยลดความดันโลหิตเราได้นะครับเพื่อนๆช่วยดับร้อน
พิเศษเสมอ
ช่วยเจริญอาหาร ช่วยประจำเดือนมาปกตินี่ครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับช่วยบำรุงไตลดอาการบวมน้ำ รักษาการปวดข้อขับลม บำรุงประสาท ช่วยทำให้หลับ สบาย
หรือว่าอยู่กรุงที่เมืองคนกรี
ช่วยขับปัสสาวะแก้ลมพิษ
แสงไฟละยิบ
และยังมีอีกมากมายนะครับเพื่อนๆประโยชน์
หน้ามืดจนมองไม่
ของใบขึ้นช่ายนี่ครับเพื่อนๆเป็นยาบำรุง
เห็น คน อยู่ห่างไกล ส่งใจเป็นห่วงเนื้อเย็น อย่าทำตัวให้
ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านและเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามนะครับสุดท้ายนี้
เป็นเช่นดังวันทองสองใจ พี่ยังคอย
ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุวันนะสุขะภาละนึกสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา
เจ้า อยู่นะ ถึงฝน จากฟ้า บ้านนายังรอเริ่มต้น
เงินทองไหลมาอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสวัสดีคร
ทำผิด พลั้งัไป
บ
ไม่ตั้งใจกับตัวกับตน พี่นี้อภัยหน้ามนถือเป็นคนพิเศษเสมอ